สนับสนุนโดย Thermaltake TTE Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับ วันนี้ครับผมมีเมนบอร์ดจากทาง ASRock ในซีรีส์ของ Fatality นะครับ เป็นซีรีส์ gaming นั่นเอง โดยตัวนี้ครับมาในชิปเซ็ต H170 นะครับ Performance OC นะฮะ นี่เขาจะมีติ๊กเกอร์แปะอยู่ข้างล่าง ซึ่งทาง ASRock เองก็ออกมาหลายรุ่นนะ ตัวนี้ <laughs> หน้าตาก็คล้ายๆ พวกตระกูล Z170 ทุกอย่าง คือหน้าตาเหมือนมาพิมพ์เดียวกันเลย ต่างกันที่พวกสล็อตต่างๆ นั่นเอง ทีนี้ครับเรามาดูส่วนของ CPU ก่อนเลย ตัวกล่องไม่มี มาแต่บอร์ดเพียวๆ นะครับ CPU ที่รองรับนะครับก็เป็นใน gen ที่ 6 นะฮะเหมือนกัน ในตระกูล100ซีรีส์ของทาง Intel รองรับ CPU ใน Socket 1151 ต่อมาครับมาดู sink ของเขาเป็น sink แบบน็อตยึดนะ นี่ไม่เป็นหมุดนะครับ แข็งแรง แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยชอบเป็นน็อตมากกว่านะครับ แล้วก็มีภาคจ่ายไฟอยู่นี้ด้วย การเชื่อมต่อไฟเลี้ยงเพิ่มเติมครับของตัวบอร์ดตัวนี้ให้กับ CPU นะ ใช้ในรูปแบบ 8 pin นะครับ 1 ชุดอยู่ตรงนี้ ตัวสล็อตแรมครับมาสีดำกับสีแดงนะครับ มาทั้งหมด 4 สล็อตทำงานในรูปแบบ Dual Channel นะครับ รองรับ bus เริ่มต้นเนี่ย 2133 นะครับ DDR4 นะ แล้วก็ใช้งานรวมทั้งหมดเนี่ยความจุ 64 จิกด้วยกัน ถัดมาตรงนี้ครับ การเชื่อมต่อไฟเลี้ยง เมนบอร์ด 20 บวก 4 pin 1 ชุดนะครับ ต่อด้วย USB 3.0 ให้มา 1 ชุดนะครับ มาดูส่วนของชิปเซ็ตครับ ชิปเซ็ตครับ เป็นชิปเซ็ต H170 นะฮะ อย่างที่เขาแจ้งไว้ ชิปเซ็ตตัวนี้ครับ มาในแบบเป็นอลูมิเนียมแข็งๆ ใหญ่ๆ ตัวนี้คิดว่าน่าจะใช้ทุกรุ่นเลยนะครับ แค่เปลี่ยนสีเอาไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไหน ภายใต้นี้ก็จะมีตัวชิปตัว H170 อยู่เนาะ ถ้าเรามาครับตัว SATA เนี่ยแบ่งเป็น2ชุดนะ จะมีชุดด้านล่างกับชุดด้านบน ชุดด้านล่างนี้ครับจะมี SATA Express อยู่นะครับ นี่ แล้วก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็น SATA ธรรมดานะครับ อีก 4 ช่อง แล้วก็รวม SATA Express ด้วยจะเป็น 6 ช่องการใช้งานนะครับ ด้านล่างแถบด้านล่างทั้งหมดก็จะเป็นการต่อสายไฟสถานะต่างๆ ทั่วๆไปนั่นเองนะ ถัดมาดูครับตัวสล็อต PCI ครับ สล็อต PCI เนี่ยจะมีแบบ X16 นะฮะ รูปแบบ X16 2 ช่องการใช้งานนะครับรองรับการเชื่อมต่อ AMD Crossfire X เท่านั้น แล้วก็มีแบบ X1 แบบปลายเปิด 3 ชุดนะครับ 1 2 3 ตรงนี้ เวลาการเชื่อมต่อ Multi GPU เนี่ย เราควรจะ ต่อไฟเลี้ยงเพิ่มให้เขาด้วยนะครับ มาในรูปแบบ Molex สามารถร้อยสายข้ามมาเสียบได้เลย ต่อมาครับ Priority Sound 3 ครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อยู่คู่กับ ASRock มานาน Gaming ก็ต้องใช้นะครับ แน่นอนว่าเมนบอร์ดซีรีส์ Gaming เสียงค่อนข้างที่จะโอเคกว่าเมนบอร์ดที่อยู่ในซีรีส์อื่นนะครับ เพราะเขาจะเน้นในเรื่องเสียง เพราะ Gaming ต้องใช้เสียงที่ มีพลังนิดนึงนะฮะ ก็ประมาณนี้กับรายละเอียดของเมนบอร์ดอ้อมีช่องการใช้งาน M2 ครับ อยู่ระหว่างกลางเลย อยู่นี้นะ M2 IO Armor ครับ ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับ ASRock เรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ ค่ายก็ทำตัว body มาเนาะแล้วก็แต่ละค่ายก็เรียกไม่เหมือนกัน อย่าง ASRock จะเรียกว่า IO Armor ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะฮะของฟีเจอร์ของ Gaming ฟีเจอร์ Gaming ของทาง ASRock นั่นเอง ทีนี้เรามาดู Back IO Panel กันการเชื่อมต่อมองไม่เห็นนะมันบัง จะมี USB ครับ 2.0 ให้มา 2 ชุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็มี PS2 1 ช่องนะครับ พร้อมกับการเชื่อมต่อออกจอจะมีแบบ HDMI แล้วก็ DVI ตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนของ USB 3.1 นะฮะ มี Type A และ Type C เลย วางคู่กันอยู่นี้ แล้วก็ 3.0 4 ช่องนะครับ สีฟ้าเนี่ยแหละ แล้วก็มี RJ45 Port LAN 1 ชุดนะครับ ต่อด้วย HD Audio ก็ประมาณนี้ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ นิดนึงนะครับ เพราะว่าทาง ASRock ไม่ได้ส่ง เขาเรียกว่าไม่ได้ส่งกล่องมาด้วย เราก็เลยไม่ได้ดูฟีเจอร์แบบเต็มๆนะครับ ก็ดูจากฟีเจอร์จากตามที่พูดไป เพราะว่าฟีเจอร์ของทาง ASRock เองไม่ว่าจะเป็นส่วนของ IO Armor ส่วนของชุดเสียง Priority Sound 3 หรือว่าจะเป็นชุดของการใช้งานอะไรกันในเรื่องของเสียงระบบเสียงต่างๆเนี่ยก็มันเหมือนเดิมๆนะครับของทาง ASRock เขาเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ของทาง ASRock ไปแล้วนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยอย่าง SATA อย่างเงี้ยก็ให้มา 6 ชุดก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับ ส่วนของ M2 ก็มีมาให้นะฮะช่องการใช้งานทุกอย่างก็มีครบครันเลยทีเดียว การเชื่อมต่อ Multi GPU ก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในเรื่องหน้าตาก็ถือว่าดูดีหล่อเหลาเอากันเลยทีเดียว แน่นอนว่าเขามีชื่อต่อว่า OC เนี่ยต้องรองรับการ overclock ได้อย่างแน่นอนเนาะโอเคฮะสำหรับบทความของ H170 Performance OC ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมบทความได้ที่ www.complete-tv.com นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วย facebook.com/completeproduction สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Heard all these words a thousand times. You won't ever change your ways, doing what you like. Well, I'm no one's fool. I'm no one's fool.